กุมมานังเทวานังสัทธังสุตตววจาตุมะมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษสาวสงุงจาตุมมะหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตววตาวะติงสาเทวาสัทธามนุษสาวีสงุงตาวะติงสา น, ằng, นัง,ทงเทวา,านั ung, ang, สางสัตทังสุตตวะยามาเทวาสัทธะมนุษสาวสสงยามานังเทวานังสัตทังสุตตวะตุสิตาเทวาสัทธะมนุษสาวสสงุตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตตวะนิมมานะ รตีเทวาสัทมนุสสาวีสงนิมมานะระตีนังเทวานังสัทังสุตตวะปาระนิมิตตวะสาวัตีเทวาสัทมนุสสาวีสงปาระนิปมิตตัดวะสาวัตีนังเทวานังสัทังสุตตวะ พระมะกายิกาทีวาสัทธมนุษาเวสุงพรมมะกายิกาหนังทีวานังสัทธังสุตตวะพระมปาริสัจชาเทวาสัทธมนุษาเวสุง พรมมะมาริสัชานังเทวาังสัตธังสุตตวะพรมมะมปุโรหิตาเทวาสัทธมนุษ,ษาเวสุงพรมมะมปุโรหิตานังเทวาังสัตนังสุตตวะมหา พรหมเทวาสัตธมนุษสาวสุงมหาพรหมนานังเทวานังสัตทังสุตตวาปาริตตภาเทวาสัทธมนุษสาวสุงปริตตาพาณังเทวานังสัตทังสุตตวาอปปมานาภาเทวาสัตธ h มนุษสาวสุง อาป,ปมานาพานังเทวานังสัทธังสุตตวะอาพัสาราเทวาสัทมนุสสาวีสุงอาพัสารานังเทวานังสัตธังสุตตวะปริต ตุภาเทวาสัธถมนุษาสาวงปริตตะสุภานางเทวานังสัตธังสุตตวะอปปมานะสุภาเทวาสัธถมนุษาสาวงอปปมานะสุภานางเทวานังสัทธังสุตตวะ สุภกินะหะกาเทวาสัทมนุสสาเวสุงสุภกินะหะกาหนังเทวาหนังสัทธังสัตตวะอสัญญาสัตตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอสัญญาสัตตานังเทวานังสัทังสัตตวา เวหภัพลาเทวาสัทธามนุษสาวสุงเวหัพลานังเทวานังสัตธังสุตตวะอาวิหาเทวาสัตธามนุษสาวสุงอาวิหานังเทวานังสัตธังสุตตวะ สุทัาเทวาสัทธมนุษย์สาเวสงุงสุทัศนังเทวาังสัตธังสุตวาสุทัสสิเทวาสัทสธมนุษย์สาเวสงุงสุทศสัศศีนังเทวาังสัตธังสุตวาอากะนิ ตถากาเทวาสัธธมนุษาเวสงเอตัมพระวตาภารานสยังอิสิปะตะเนมิฆาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปะติวัตติยังสัมเนนาวาพรหมเนนาวาทเทวีนะ วามาเรนะวะธัมมุนาวะเกนะจิวาโลกะสะมินต